สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็พ้อกับยายโจมอีกแล้วจ้า นกหนูปูปีกก็ออกหาอยู่หากิน ฮ้องสวดสวดอยู่ กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กอยู่ คนก็ออกหากินคือกันพี่น้อง มื้อนี้ยายก็สิมาอัปเดตผักกระเทียม ที่ยายปลูกไว้ กำลังงามพี่น้องเอ้ย โคนเขียวปื้อๆ แล้ว อันนี้ยายก็เพาะผักชี ผักชีลาวต้นใหญ่ๆ พันธุ์ต้นใหญ่ ได้เม็ดมันมา สิมากล้า เอามาเพาะให้มันนั่น ยายก็ถอนขายใกล้สิเบิดแล้ว แต่อันนี้กระเทียมมันเหลือมาจากหนานซุมนั่น เอามาปลูกไว้นี่ก็กำลังงามพี่น้องนี่ ปนกันทั้งหอมทั้งหยังนี่ หอมกระเทียม <laughs> ยายสิมาตัดผัก ตัดผักไปอ่อมหมู ถ่ายซ่าๆ ให้เบิ่ง ซ่าบ่บุยาย มือบ่เที่ยงปานใดเด้ บักถั่วก็กำลังสิออกดอก ออกฝักน้อยแล้ว ยายว่าสิอ่อมหมูล่ะตอนเช้านี่ ก็มีคนสั่งผักอยู่ สั่งตะไคร้ เขาเจ้าสิเอาไปตลาดนัด ยายก็สิตัดตะไคร้ เบิ่งผักเบิ่งหยัง เบิ่งต้นหอมต้นหยังล่ะพี่น้อง หากินไปจ้า ต้นกล้วยต้นอ้อย อากาศก็หนาวเย็น เริ่มเย็น โอ้ย นั่งก็ลุกยาก ลุกก็โอ้ย นั่งก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอา วัยสังขารของคน ยายก็สิมาเอาผักอีตู่นี่ ใบแมงลัก ปลูกไว้มันดินถมใหม่ก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง ผักอีตู่ก็มีอยู่ อยู่นำหนานพู้นก็หลายอยู่พู้น ต้นสูงๆ ยายก็สิมาเก็บเอาหอม เอาผักกาด ผักแมงลัก เอาไปอ่อมใส่หมู อาหารเช้าจ้า <laughs> หอมก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ถอนขายคู่มื้อหลาย อันนี้ยายกำลังแปะอันนี้ไล่ไป เพราะว่ามันหว่านไว้นำแจมนำผักหอมผักหยัง เวลาถอนหอมออก ยายก็สิถอนๆ มาแปะใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สลับกันล่ะพี่น้อง พอได้กิน มีคนซื้อก็ขาย เทิงแจกเทิงแถมไปซั้นแหล้ว นี่ใบแมงลักงามเลยนี่ อันนี้ก็คะน้าหนานเก่าก็หย่อนกินไปหย่อนกินมาอยู่นี่ล่ะ ปลูกแซมกันไว้ บ่พอขายพี่น้อง มันบ่หลายเนาะ ก็ได้เทื่อละ 100 กว่าบาท 200 นี่ล่ะ ก็เอาละวะ พอได้ค่าน้ำ ยายกำลังขุดหลุมไว้ ว่าสิเอาบักเขือเทศมาปลูกแล้วนี่ เป็นแถวไปอยู่นี่ ที่แรกว่าสิปลูกข่า ก็จักสิได้ปลูกตอนใด บ่ทันได้ขุดหลุมอยู่ ที่ก็น้อย อัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง การเป็นอยู่ของยายโจมจ้า